อ่ะว่ากันต่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณเดชา
มานั่นนะสิ
เราสองคนนั่งอยู่ขอบเวทีนี่เผลอๆเดาไม่ถูกสักคู่ครับ
คาดเดาลำบากครับมาเพราะว่ามวยคู่นี้นี่กลายมาเป็นว่ามวยรุ่นน้องไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยนะคุณนกนะ
เอาครับลุ้นกันต่อครับ เกรงใจกลัวอะไรไม่ได้นะคุณเดชาบนเวที
เออ
ถ้าเราไม่ต่อยเขาเขาก็ต่อยเราครับ
ใช่แล้ว
นี่มันเป็นเกมกีฬาของลูกผู้ชายครับ
นะฮะเรื่องของอายุนี่เอาไว้ข้างล่างเลยนะฮะข้างบนที่ไม่ต้องมานับอายุกันแล้วขึ้นมานี่ใส่กันเลย โอ้โหครับ จอมสลัด ศิษย์ จอวันนี้นี่ถือว่าชกได้ดีตามมาตรฐานของเขาเลยครับ โอ้โห กวาดลูกนี้นิโคลัสล้มตึงเลย
เอาครับวงในแล้วครับ เล่นของแสลงแล้วครับจอมจอมสลัดลากมาเสียบ
ทำยังไงครับนิโคลัสทำยังไง วันนี้นี่เจอกับมวยรุ่นน้องที่ไม่ได้กลัวรุ่นพี่เลยอ้าวครับล้มไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
พยายามจะ โค่นให้ลงให้ได้ครับเล่นเข่าลอย
โอ้โห
เริ่มจะโชว์เริ่มจะมั่นใจในทิศทางของตัวเองแล้ว
น่า นิโคลัสทำยังไงครับมาเจอฟรีคิกหวดเข้าไปอีกทีหนึ่งเต็มชายโครงเลย ชายโครงของนิโคลัสนี่ เจอทั้งแข้งทั้งเข่าวันนี้นี่แดงเป็นปื้ดไปแล้วครับ
แม่ดูเหมือนจะแสลงในครับทางด้านของนิโคลัส
อืม
ไม่ค่อยชอบให้ใครมาเกาะเอวอ่ะพี่
<laughs> อ่า
หนูไม่ชอบให้ใครชอบมาเกาะเอวอ่ะพี่ทำไงอ่ะพี่
ทำยังไงล่ะทำยังไงน้องเอ๋ยเอาทำบวกหมัดสู้สิน้องเอ๋ยเอาทำไง
เดี๋ยวต้องดูทีมงานของนิโคลัสครับจะแก้เกมอย่างไรครับ
เนี่ย
เจอมวยเข่า
เอาละครับปล้ำตีอีกแล้วครับแหมตีเรียกว่าเน้นดีเหลือเกินครับจอมสลัด ลากออกมาครับแหมบนศีรษะของนิโคลัสนี่มีแผลแตกเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงของยกแรก ทาวาสลินโปออกมาด้วย
ปิดล่างโดนบนปิดบนโดนล่างแล้วครับทางด้านของนิโคลัส แม่ลากมาเสียบ ล่องใต้พาเที่ยวกินสตอกินมังคุดคัดแล้วคุณเดชา
เอาอย่างนั้นเลยนะ
รู้จักไหมมังคุดคัดนครศรีธรรมราช
อ่านะของอร่อยเลยโอ้โห
รสชาติมันหวานมันขนาดไหนโอ้โหแทงดอกนี้
แทงตรงๆไม่มีกักเลยฮะเมื่อสักครู่นี้อ้าวยังไงพยายามที่จะต่อยอ้าวอ้าวอ้าวทำไม่เล่นไปนะจอมสลัดอย่าไปเปิดหน้ามากนัก
เหนียวใช้ได้เหนียวใช้ได้คุณเดชาไม่หลบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับ ไม่หลบไม่หนีไม่หนีไม่จ่ายนิโคลัสโดนเยอะครับยังไม่ยุบ
<laughs> เออ อ่า เหนียวแบบ
ยังไม่สลบ
เหนียวแบบนี้เนี่ยเพื่อนไม่ชอบนะไม่ยอมควักนะ
โอ้โห
เออ
มาเตะจนเหนื่อยเหมือนกันครับจอมสลัด โอ้ยกระทุ้งในกระทุ้งในครับ
โอ้ย กระทุกไปทีหนึ่ง ยังไหวอยู่ยังทนไหว อ้าว โอ้โห วันนี้นี่นิโคลัสอิ่มเข่านะ หมดยกที่สองครับเดี๋ยวตามกันต่อ